เอเมนไหมครับถ้าวันนี้คุณแม่เองสอนลูกไม่ได้เรื่องการอธิษฐานนะในเรื่องบางทีเบสิกง่ายๆนะครับบางเรื่องคุณแม่เองก็ไม่มีความเข้าใจกลับใจใหม่ได้ครับคุณแม่ทั้งหลายใช้เวลาในการฝึกใช้เวลาในการอ่านนะอย่างเนี้ยคริสตจักรร่มเย็นก็มีกลุ่มสตรีทุกๆวันพุธนะคุณแม่นะครับก็มีโอกาสมาร่วมนมัสการมีโอกาสที่เรียนและศึกษาพระวจนะของพระเจ้าเพื่อนำนะครับเกร็ดความรู้ต่างๆที่ได้ศึกษาด้วยกันนั้นไปแบ่งปันไปสอนลูกได้ด้วยสองน้ำพระทัยประการที่สองต้องเป็นแบบอย่างให้กับลูกอย่างที่บอกไปนะครับแบบแบบอย่างที่อยู่ในบ้านนะครับเช่นคุณแม่ตื่นเช้าเฝ้าเดี่ยวคุณแม่ใช้เวลาในการอธิษฐานนะครับวางมือรักษาความเจ็บป่วยก็ดีหรือคุณแม่พูดจานะครับไพเราะทีเดียวเวลามีปัญหาเกิดขึ้นกับคุณพ่อนะคุณแม่ใจนิ่งและเงียบและอธิษฐานคือสิ่งต่างเหล่านี้พี่น้องครับมันเป็นแบบอย่างฝ่ายจิตวิญญาณด้วยที่คุณแม่ทุกคนในความสว่างจะต้องแสดงออกนะครับเรามาดูประการสุดท้ายน้ำพระทัยประการสุดท้ายนะครับ ทรงต้องการให้เป็นภรรยาที่ดี นอกจากเป็นแม่ที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดีกับลูกนะครับคุณแม่ก็เกี่ยวข้องกับคุณพ่อด้วยใช่ไหมครับคุณแม่ก็ต้องเป็นภรรยาที่ดีนะในครอบครัวด้วย น้ำพระทัยของนะฮะความเป็นแม่ในความสว่างนั้นจะต้องส่งผลต่อสามีด้วยถูกต้องไหมครับเพราะอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวนะฮะไม่ใช่เพราะลูกเท่าหรือลูกหลานเท่านั้นนะครับพระเจ้าทรงสร้างผู้หญิงขึ้นเพื่อจะได้เป็นคู่อุปถัมภ์ของผู้ชาย เราต่างทราบดีในเรื่องนี้นะครับอาดัมกับเอวานะครับเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะให้มนุษย์มีครอบครัวแล้วก็แต่งงานกันอยู่กินเป็นสามีภรรยาที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเห็นไหมครับถวายเกียรติพระเจ้าพระคัมภีร์เน้นในเรื่องความผูกพันนี้อย่างมากทีเดียวพี่น้องครับพระคัมภีร์เน้นมากนะครับเมื่อผูกพันกันแล้วจำได้ไหมครับอย่าให้มีมนุษย์คนใดมาแยกออกจากกันเรื่องนี้ต้องรักษาความสัมพันธ์ให้ดีอาจจะมีการทดสอบจิตใจนะครับหรือสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในครอบครัวแต่ถ้าเป็นคุณแม่ในความสว่างอยู่ในพระคำพระเจ้าพี่น้องครับก็สามารถที่จะ ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้ในครอบครัวพี่น้องดูด้วยกันในมัทธิวบทที่สิบเก้าข้อที่หกนะฮะ พระธรรมมัทธิวบทที่สิบเก้าข้อที่หกกล่าวว่าเขาจึงไม่เป็นสองต่อไป แต่เป็นเนื้อพี่น้องครับอันเดียวกัน เหตุฉะนั้นซึ่งพระเจ้าได้ทรงผูกพันกันแล้วอย่าให้มนุษย์ทำให้พรากจากกัน เมื่อพระเจ้าผูกพันกันแล้วเป็นสามีภรรยาก็อย่าให้มนุษย์คำว่ามนุษย์คือเนื้อหนังนั่นเองถูกต้องไหมครับมนุษย์มีแต่เนื้อหนังอย่าให้มนุษย์หรือกิจการเนื้อหนังมาแยกเราออกจากกันพี่น้องครับโดยนี้สามีภรรยาโดยเฉพาะคุณแม่จะต้องหนักแน่นมั่นคงพี่น้องครับในพระวจนะของพระเจ้าในความคิดของพระเจ้าในการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้า พี่น้องครับเมื่อเรามีการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้ามีเหรอครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้เราหย่ากัน คงไม่ใช่ใช่ไหมครับพระวิญญาณบริสุทธิ์คอยที่เตือนและสอนไหมพี่น้องครับและให้ครอบครัวแต่ครอบครัวนั้นมีชีวิตที่ดีถวายเกียรติแด่พระเจ้าถูกไหมฮะพระองค์เลยต้องมาอยู่ในเรา ทีนี้แต่ละครอบครัวพี่น้องครับอย่าไปดับพระวิญญาณเป็นอันขาดการดำเนินชีวิตโดยการทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็แล้วแต่โดยเฉพาะยิ่งคุณแม่พี่น้องครับเมื่ออยู่ในการทรงสถิตของพระวิญญาณพระวิญญาณจะนำนะครับในการมีชีวิตจะนำในการใช้ความคิดและคำพูดและการประพฤติต่างๆด้วย และพี่น้องครับมีคำสั่งชัดเจนว่าอย่าให้มนุษย์ทำให้พรากจากกันเลยพี่น้องครับเดี๋ยวนี้ใครที่เป็นบางช่างยุนะครับในแต่ละครอบครัวต้องระวังให้ดีพี่น้องต้องรับผิดชอบนะครับเพราะว่าพระเจ้าสั่งเป็นพิเศษนะครับอย่าให้มีมนุษย์หน้าไหนทีเดียวนะครับไม้พรากจากกันเดี๋ยวนี้คริสเตียนเวลาไปหนุนใจครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งพี่น้องครับอย่าไปยุให้เขาแยกจากกันนะครับ พี่น้องครับต้องหาทางที่ประนีประนอมนะครับโดยหยิบยกพระวจนะโดยหยิบยกถึงน้ำพระทัยพระเจ้านะครับให้เขากลับคืนดีซึ่งกันและกัน ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบสองข้อที่สี่ดูด้วยกันพี่น้องครับพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบสองข้อที่สี่กล่าวว่าภรรยาดีเป็นมงกุฎของสามีตนขอบคุณพระเจ้าพี่น้องเป็นมงกุฎนะฮะ พี่น้องรู้มงกุฎที่คือสง่าราศีถ้ามีภรรยาที่ดีพี่น้องครับจะส่งเสริมสามีนะฮะ พอจะเข้าใจนะครับพี่น้องภรรยาทั้งหลายนะครับเราสามารถส่งเสริมสามีด้วยด้วยความประพฤติดี ใครมาที่บ้านนะครับกลับไปชมปอดโอ้โหภรรยาคุณสุดยอดมากเลยนะครับหลายคนรู้สึกอิจฉามากโอ้โหคุณมีภรรยาที่ดีมากนะครับ เราอยากให้ภรรยาเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะพี่น้องทุกคนก็ชมเชยเช่นเดียวกันพี่น้องครับหากท่านกำลังจะแต่งงานหรือถ้าเป็นภรรยาอยู่แล้วพี่น้องครับอย่าลืมว่าภรรยาดีเป็นมงกุฎของสามีตนแต่นางผู้ที่นำความอับอายมาก็เหมือนความเน่าเปื่อยในกระดูกสามีหนักเลยพี่น้องเพราะฉะนั้นอยากหนุนใจพี่น้องครับ แม่ในความสว่างนอกจากเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับเป็นครูของลูก แม่ก็ยังเป็นภรรยาที่ดีเป็นมงกุฎนะครับของสามีนะครับจึงอยากหนุนใจถ้าคุณแม่นะครับหรือภรรยาที่อยู่ในพระวจนะของพระเจ้าผมก็เชื่อเหลือเกินครับว่าภรรยาทุกคนก็จะเป็นภรรยาที่ดีนะครับเพราะเป็นการเจิมนะครับที่มาจากพระเจ้า พระคัมภีร์เปรียบเทียบภรรยาที่ดีเป็นมงกุฎของสามีนะครับพี่น้องคำว่ามงกุฎเล็งถึงศักดิ์ศรีเกียรติยศเป็นพระคุณซ้อนพระคุณที่พระเจ้าทรงโปรดประทานผ่าน ภรรยา ด้วยเหตุนี้ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมพระธรรมสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดนะครับจึงได้บันทึกคำสรรเสริญภรรยาที่ดีเพื่อให้เราได้เห็นถึงมาตรฐานของพระเจ้า พี่น้องครับ ภรรยาที่ดีถ้าพี่น้องอยากจะสะท้อนชีวิตออกมาตามพระเจ้าพระเจ้าก็ต้องกลับไปดูสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ด ว่าผู้หญิงที่พระเจ้าชมเชยว่าเป็นภรรยาที่ดีนั้นมีมาตรฐานในการดำเนินชีวิตอย่างไร นี่เราไม่พูดถึงมาตรฐานที่มนุษย์พูดกันนะครับแต่เราพูดถึงมาตรฐานที่พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ก็สามารถไปอ่านที่นั่นได้พี่น้องครับเรามาอ่านสัก หน่อยได้ดีไหมฮะผมจะอ่านให้ฟังกันแล้วกันนะครับดูด้วยกันพี่น้องครับในข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สามสิบว่าจิตใจของสามีเธอก็วางใจในเธอและสามีจะไม่ขาดกำไรแม่มีการไว้วางใจกันพี่น้องครับในครอบครัวไว้วางใจในภรรยาว่าเธอไม่หักหลังแน่นอนเธอไม่ทำสิ่งที่ชั่วร้ายแน่นอนนะครับไว้วางใจได้ ข้อสิบสองบอกว่าเธอทำความดีให้เขาเห็นไหมครับไม่ทำการร้ายนะครับตลอดชีวิตนะครับ นู่นฮะตายจากกันไปเลยนะครับทำแต่สิ่งที่ดีนะครับทำสิ่งที่อะไรครับเป็นพระพรซึ่งกันและกันระหว่างสามีกับภรรยาเธอหยิบยื่นให้กับคนยากจนแม่เป็นภรรยาที่มีใจเมตตาสงสารหัวใจพระเยซูคริสต์นะครับเธอหยิบยื่นออกช่วยคนที่ขัดสน ไม่เป็นคนที่ตระหนี่ขี้เหนียวนะครับเป็นภรรยาที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่น กำลังและความสง่าผ่าเผยเป็นอาภรณ์ของเธอแหมเป็นนะครับเป็นผู้หญิงที่เชื่อมั่นในการทรงสถิตของพระเจ้านะครับเธอหัวเราะให้แก่เหตุการณ์ที่จะมาถึง เพราะเธอรู้ว่าครับทุกอย่างถูกควบคุมโดยพระเจ้านี่แหละครับภรรยาในความสว่างไม่วิตกกังวลนะครับพี่น้องแต่เป็นคนที่มีความชื่นชมยินดีอยู่เสมอในทุกๆเหตุการณ์เธออ้าปากกล่าวด้วยสติปัญญาก็อย่างที่บอกว่าเธอมีถ้อยคำพระเจ้าเธอมีความรู้ของพระเจ้าเธอก็พูดออกมาโดยการเจิมที่มาจากพระเจ้าคือสติปัญญานะครับและคำสอนเจือความเอ็นดูอยู่ที่ลิ้นของเธอ แหมลูกๆพี่น้องครับก็ได้พระพรจากคุณแม่แห่งความสว่างเพราะคุณแม่มีถ้อยคำพระเจ้าในการหนุนใจลูกๆเสมอถึงแม้ลูกจะผิดพลาดอย่างไรแล้วแต่นะครับถ้อยคำเป็นคำตักเตือนการสอนนั้นก็เต็มไปด้วยความเอ็นดูลูกๆของเธอตื่นขึ้นมาก็ชมเชยเธอจะไม่ชมเชยได้ไงครับคุณแม่ตื่นก่อนด้วยซ้ำนะครับเตรียมนู่นเตรียมนี่ให้เสร็จเลยนะครับพี่น้องอาหารการกินนะครับ ลูกๆตื่นมาเห็นการดำเนินชีวิตของแม่ที่ดูแลลูกๆลูกๆทุกคนก็แหม รักคุณแม่มากชมเชยคุณแม่นะครับสามีเธอก็สรรเสริญเธอถูกต้องไหมครับ ใครจะไม่สรรเสริญแล้วพี่น้องมีภรรยาที่ดีภรรยาที่ถวายแก่พระเจ้าภรรยาที่ไม่ตระหนี่ขี้เหนียวภรรยาที่อะไรครับมุ่งทำแต่ความดีนะครับไม่เฉพาะลูกนะสามีเองก็รู้สึกปลื้มปิตินะครับที่มีภรรยาแบบนี้ยี่สิบเก้าบอกว่าสตรีเป็นอันมากทำอย่างดีเลิศแต่เธอเลิศยิ่งกว่าเขาทั้งหมดเห็นไหมครับ เป็นการชมเชยออกมาจากใจนะครับของสามี เสน่ห์เป็นของหลอกลวงและความงามก็เปล่าประโยชน์แต่สตรียำเกรงพระเจ้าสมควรได้รับการสรรเสริญเอเมนไหมครับพี่น้อง น่าจะเป็นบทสรุปสุดท้ายตรงนี้สำหรับคุณแม่ในความสว่างเป็นคุณพี่น้องครับถ้าเราเองพี่น้องครับ อยู่ในการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้า อยู่ในการทรงนำของพระเจ้าในแต่ละวันผมเชื่อเลยกันว่าคุณแม่ทุกคนพี่น้องครับก็จะเป็นคุณแม่ที่ส่องสว่างเป็นคุณแม่ที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้สำหรับครอบครัวที่ดี อย่าลืมนะครับพี่น้องหนึ่ง คุณแม่ทุกคนนะครับในความสว่างจะต้องมีความรู้มีความเข้าใจในพระเจ้าพระเจ้าและสามารถสอนลูกๆได้ด้วยสอง คุณแม่ต้องทำอะไรบ้างครับคุณแม่เองต้องเป็นแบบอย่างนะครับในเมื่อสอนลูกคุณแม่ต้องทำด้วย นะครับ ดำเนินชีวิตให้ลูกได้เห็นนะครับว่าคุณแม่หนึ่งนะครับเฝ้าเดี่ยวทุกวันคุณแม่ใช้เวลานะครับในการอธิษฐานกับพระเจ้าติดสนิทกับพระเจ้าทุกวันอาทิตย์คุณแม่ไม่เคยขาดที่จะมาร่วมนมัสการที่คริสตจักรและคุณแม่ก็มีจิตใจที่ดีงามใช่ไหมครับคุณแม่มีโอกาสจุนเจือคนที่ขัดสนนะทุกอย่างที่เราทำนั้นเป็นแบบอย่างที่ดีกับลูกๆและสิ่งต่างเหล่านี้สะท้อนมาถึงนะฮะคู่สมรสก็คือสามีด้วย คุณแม่ก็จะกลายเป็นภรรยาที่ดี จะไม่ดีได้ไงครับอยู่ในการทรงนำอยู่ในการทรงนำและการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าพระเจ้าก็จะทรงให้เกิดผลดีอย่างแน่นอนพระองค์อยากหนุนใจสำหรับสุภาพสตรีทั้งหลายในวันนี้นะครับ ถ้าท่านยังไม่มั่นใจว่าเป็นคุณแม่ในความสว่างวันนี้ผมเชื่อว่า พระวจนะนะครับที่แบ่งปันไปนั้นจะหนุนใจพี่น้องที่จะดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามมาตรฐานคุณแม่ในความสว่างตามนะครับความคิดของพระเจ้าไม่ใช่ความคิดของมนุษย์นะครับแต่ตามความคิดของพระเจ้าเอาละครับกลับมาพบกับรายการ Bible Room ในหัวข้อต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ